ก็วันนี้ก็ ชนะสามศูนย์ครับก็เป็นไปตามที่ที่วางแผนไว้ครับสำหรับวันนี้ครับ
เดี๋ยวเอาฟอร์มการเล่นของทีมเป็นไงบ้างพี่
ก็เอ่อฟอร์มการเล่นแรกๆก็ดีนะครับแต่ว่าวันนี้เสิร์ฟเสียค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีบางช่วงที่ที่สะดุดนะลูกบางลูกที่แบบ เอ่อเราควรจะได้ก็ก็ยังไม่ได้ก็เดี๋ยว กลับไปแก้ไขต่อไปครับ
พี่แขกครับมีแฟนๆฝากมาถามเยอะมากเลยครับจะจะได้เห็นพี่แขก
ครับถามว่าอะไร
ลงเล่นในฐานะผู้เล่นในนามทีมชาติหรือสโมสรอีกไหมครับ
ไม่ไม่เล่นแล้วครับพักแล้วน่าจะน่าจะพักแล้วครับ
ประกาศ retire เลยครับ
ประกาศ retire ไหมก็ก็ไม่ประกาศนะครับแต่ว่าได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ก็คงต้องโฟกัสตรงนี้อย่างเต็มที่ครับเพราะว่ายังมีแมตช์อีก อีกค่อนข้างเยอะครับสำหรับสำหรับของสโมสรเองนะครับที่ ผู้บริหารเขาให้ให้โจทย์ไว้ครับก็คงคงไม่ได้เล่นแล้วนะครับก็คงเป็นโค้ชยาวๆไปครับในเรื่องของสโมสร
ครับขอบ ขอบคุณมากครับ
เอาพูดถึงเกมนัดต่อไปหน่อยพี่
เอ่อเกมนัดต่อไปเจอเกษตรครับก็ ก็เกษตรก็เป็นทีมเป็นทีมที่ดีนะครับเราก็ไม่ประมาทนะครับตอนนี้เจอเจอใครก็ไม่ไม่ประมาทสักทีมเพราะฉะนั้นเราพยายามจะเก็บชัยชนะแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกทีมนะครับในในเกมทุกๆเกมครับแล้วก็เกมไหนที่แต้มค่อนข้างห่างก็จะพยายามดันดาวรุ่งให้มาเล่นให้ให้มีประสบการณ์ให้เยอะๆขึ้นครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับ